สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์หลักหมื่นมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Corolla AE110 คันนี้นะครับ 1.5 GXi เกียร์ธรรมดาครับ คันนี้จดทะเบียนในปี 1996 ครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สีสันรอบคันโดยรวมสวยงามนะครับ ทะเบียนหมวดเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ5 สบฤษีนะครับ มารับชมคันนี้ได้เลยครับ มารับชมรถยนต์คันนี้กันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla AE110 นะครับ 1.5 GXi นะครับ หรือที่ในตลาดบ้านเราเรียกกันว่านาโนตุดเป็ดนะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ทะเบียนหมวดเดิม5สบฤษีนะครับ ไม่เคยเป็นแท็กซี่ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คันนี้นะครับสีสันโดยรวมนี่ถือว่าสวยเลยนะครับ บอดี้ไม่มีชนหนักชนเบาใดๆทั้งสิ้นนะครับ มากับเครื่องยนต์ 1,500 cc 5A FE ครับ ประหยัดน้ำมันหายห่วงแน่นอนนะครับ ในระบบเกียร์ธรรมดานะครับ ล้อแม็กโตโยต้าขอบ 14 นะครับ รัดด้วยยาง 185 65 ขอบ 14 ยางไซส์เดิมเลยนะครับ ดอกเต็มนะครับ ปี 2019 นะ ยางน่าจะปี 2019 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ นี่ครับ สติ๊กเกอร์เหล็กอยู่ครบหมดนะครับ ไฟท้ายด้านหลังเป็นไฟท้ายแท้นะครับ จากโรงงานนะ สวยๆเลยนะครับ คันนี้สีสันรอบคันโดยรวมนี่ 90% นะครับ สวยๆเลยนะ กระจกไฟฟ้าสีบานใช้งานได้ครบหมดนะครับ ภาษีพรบไม่ขาดต่อนะครับ นี่ครับ สิงหาปี 67 นะครับ ลูกค้านำไปโอนได้เลยนะนำไปใช้งานได้เลยนะ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องต่อภาษีใดๆนะครับ เล่มเอกสารครบทางเรารับประกันการโอนกรรมสิทธิ์ 100% นะครับ โอนไม่ได้ยังไงยินดีนำกลับมาคืน แล้วเราจะคืนเงินที่ท่านซื้อไปเต็มจำนวนนะครับ นี่ครับมารับชมด้านในกันครับ นี่ครับกระจกไฟฟ้านะครับ4บานคันนี้ขึ้นลงครบหมดนะครับ ภายในโดยรวมนี่สวยมากๆนะคันนี้เบาะไม่มีขาดนะครับเบาะเป็นหนังเป็นผ้าสลับหนังจากโรงงานนะครับ สีม่วงอมฟ้าแบบนี้นะเทาๆเข้มๆแบบนี้นะครับ ภายในสวยนะ ภายในเรียกได้ว่าหายากนะครับในรุ่นนี้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะหัวเกียร์เดิมนะครับนี่หนังชั้นเดิมๆจากโรงงานเลยวิทยุ CD MP3 นะครับช่องแอร์ไม่มีหักไม่มีแตกหักใดๆนะครับคอนโซลยังสวยอยู่เลยนะครับ พวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตนะครับนี่ power นะเรือนไมล์ขึ้นครบหมดนะครับเรือนไมล์เข็มไมล์เข็มรอบใช้ด้านได้หมดนะครับนี่ครับ นะนี่ภายในสวยมากนะคันนี้ นะครับท่านใดที่หาเป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับเอาไว้ใช้งานนะครับส่งลูกส่งหลานนะ สุดคุ้มมากนะครับกันแดดกันฝนคันนี้นะครับแผงประตูด้านหลังคันนี้นะครับปกติรุ่นนี้เนี่ยแผงประตูจะชอบเปิดชอบย้วยในด้านล่างเนี่ยคันนี้สวยมากนะ โอ้โหเจ้าของเก่าดูแลมาดีนะฮะดูแลมาดีนะครับ ดูเบาะด้านหลังครับดูแผงซาวนะครับแผงซาวเดิมๆจากโรงงานนะเป็นแบบนี้นะครับมีลำโพงด้านหลัง2ตัวนะครับ เบาะด้านหลังสวยๆเลยนะไม่มีขาดนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆเลย นะครับค่อยๆรับชมกันไปนะครับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูละเอียดละเอียดนะครับเพื่อการตัดสินใจของลูกค้านะครับรถทำความสะอาดนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับทำแอร์ให้แล้วนะครับ นี่ฮะสวยๆนะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับทำให้แล้วนะครับแอร์นะครับระบบแอร์นะครับกระจกไฟฟ้าตอนแรกมาทางคนขับใช้ไม่ได้เราก็เก็บงานให้หมดแล้วนะครับใช้งานได้ครบหมดทั้ง4บานนะครับช่วงล่างนะครับไม่มีดังตกหลุมไม่มีดังใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรียกได้ว่าเสียเงินแล้วซื้อไปใช้งานได้เลยนะไปขับขี่ได้เลยนะครับเอาไปโอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อท่านนะครับ แล้วใช้งานได้เลยนะครับถึงไหนถึงกันนะบอกเลยนะรถในยุคนี้นะ ทนทานหายห่วงนะครับทนทานหายห่วงนะ ไม่จุกจิกนะครับอะไหล่หาง่ายนะครับ เสียยากนะครับพังยากซ่อมง่ายนะรถพวกนี้ นะครับคอนโซลสวยๆเลยนะช่องแอร์ไม่มีแตกหักใดๆนะครับ สวยๆนะที่สำคัญนะรถคันนี้นะครับประวัติดีนะครับแค่2มือ2เจ้าของเท่านั้นเองนะครับ นะครับ ผ้าหลังคาสวยๆนะ ภายในนะครับสวยๆนะครับท่านใดอยากได้รูปภาพนิ่งนะครับรูปภาพนิ่งนะครับหรือวิดีโอคอลให้ดูนะครับ ด้วยความยินดีนะครับได้เลยนะครับมีรูปภาพนิ่งให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องยนต์กันครับผม มารับชมห้องเครื่องยนต์คันนี้กันครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์เป็น 1,500 ซีซีนะครับรหัส 5AFE นะครับน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้เป็นระบบเกียร์ธรรมดา manual 5 speed นะครับเครื่องยนต์แห้งๆนะไม่มีซีลใดๆรั่วทั้งนั้นนะครับ ประหยัดน้ำมันหายห่วงแน่นอนนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับในเกียร์ธรรมดานะครับดู body กันก่อนนะครับ ดูเบ้าโช้คนะครับเบ้าโช้คเดิมๆนะสีเดิมโรงงานนะครับห้องเครื่องไม่เคยทำสีนะครับเม็ดอาร์อยู่ครบหมดนะ เนี่ยครับกระป๋องน้ำฉีดน้ำฝนไม่แตกนะครับคันหน้ามีไร้สีมาบ้างนะเจ้าของเก่ามีไร้สีมีแตะมานิดหน่อยนะครับแต่ไม่ลึกนะตัวเลขยังอยู่ชัดเจนนะครับการันตีนะครับ ไม่มีหนักแน่นอนครับมีหนักนำมาคืนได้เลยนะ เราขายแบบตรงไปตรงมาขายด้วยความจริงใจนะครับรถใช้งานได้จริงนะครับ รถ ไม่มีย้อมแมวขายใดๆนะครับรายงานตามตรงตามจริงหมดนะครับ ยังไงก็ต้องมาเจอกันนะครับยังไงก็ต้องมาเจอกันอยู่ดีนะครับเอาไว้ซื้อขายเป็นลูกค้าเป็นพี่น้องกันนะครับนะฮะ นี่ครับ รับประกันการโอนให้ 100% นะรับประกันการเกิดอุบัติเหตุให้ 100% เช่นเดียวกันนะครับ พร้อมใช้งานนะครับช่วงล่างไม่มีดังใดๆทั้งสิ้นนะย้ำนะครับช่วงล่างไม่มีดังนะครับขับขี่ดีนะแอร์เย็นเฉียบเลยนะคันนี้ นะครับดูล้อแม็กกันนะครับล้อแม็กอาจจะมีริ้วรอยคราบ ที่เบรกคราบฝุ่นนะฮะเดี๋ยวทำการฟอกความร้อนล้างให้อีกทีนะครับ เนี่ยดิสเบรกคู่หน้านะดรัมเบรกหลังนะยางปี 2019 นะ ดอกเต็มๆนะดูดอกก่อน เนี่ย นิ่มๆนะ ไฟโตนนะยางดีนะไฟโตนยางดีมากนะใช้งานได้อีกนะครับนี่ฮะด้านหลังครับ เรียบร้อยไหมล่ะนะครับหลักหมื่นนะแต่เราใส่ใจนะครับใส่ใจทุกคันนะครับในรถหลักหมื่นนะครับ นี่ครับ body เดิมๆหมดนะ ตะเข็บเดิมริ้วเดิมนะครับเหรียญบาทเดิมๆหมดนะครับ นี่ครับซองเดิมนะครับรางน้ำเดิมๆนะฮะ ชัดเจนครับเราถ่ายให้ลูกค้าดูนะ นี่ครับตะเข็บเดิมเหรียญบาทเดิมๆนะครับน็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะครับ ฝาแท้นะ ครับอาจจะเปิดให้ดูด้านล่างนะครับ เราการันตีไม่เคยติดแก๊ส เนี่ย ไม่เคยติดแก๊สนะฮะพื้นเดิมไม่มีอุบัติเหตุนะครับยางอะไหล่มีนะ ยางอะไหล่มีไม่มีอุบัติเหตุนะครับย้ำนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับ นี่ครับแล้วก็ไม่เคยเจาะติดแก๊ส ใดๆนะครับ แม่แรงไม่มีเดี๋ยวเราหาใส่ให้ได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ เนี่ยฮะไม่มีรอยติดแก๊สใดๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมพื้นเดิมนะ อันนี้มีถุงเครื่องมืออยู่ทางนี้นะครับ มีไม้นะครับผมเรียบร้อยนะคันนี้ นะครับหลักหมื่นนะแต่เรา การันตีเหมือนขายรถหลักแสนเลยนะครับอ้าว นะฮะคันนี้นะฮะเราเสนอขายในราคาเพียงนะครับ 45,000 บาทเท่านั้นนะ ราคาเพียง 45,000 บาทเท่านั้นนะคันนี้ขายเงินสดอย่างเดียวนะครับไม่มีการผ่อนนะครับ ไฟแนนซ์จัดไม่ได้แล้วนะครับลูกค้า นะครับคันนี้ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ 45,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้นะครับถูกใจยังไงมาลองดูมาลองขับดูก่อนนะครับ นะเดี๋ยวมาคุยกันที่หน้ารถนะครับเรื่องราคานะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะสวยงามนะ อย่างในวิดีโอเลยนะครับ นะครับกระจกไฟฟ้า4บานใช้งานได้หมดนะเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะใสๆเลยนะสีเสือ รอบคันนะครับนะ 45,000 บาทเท่านั้นนะครับเกินคุ้มแน่นอนนะครับได้ทะเบียนหมวดเดิมนะแล้วก็ประวัติรถเป็นประวัติแค่2มือเล่มเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยสูญหายใดๆเลยนะครับ นะเดิมๆเลยนะครับประวัติดีแถมพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับ รีบจับจองเป็นเจ้าของนะครับมีรอย ชี้ให้ดูก่อนนะครับ มีรอยขีดบุบๆบางๆนะครับแต่สีไม่หายนะ อ้าวลองดูนะครับ 45,000 บาทเท่านั้นนะคันนี้ นะครับพร้อมใช้งานนะครับพร้อมเดินทางนะครับการันตีนะครับลูกค้าที่อยู่ไกลๆนะครับวิดีโอคอลดูก่อนได้นะครับดูรูปภาพนิ่งได้นะครับโทรมาก่อนได้นะมีบริการขับส่งด้วยนะครับค่ามัดจำตกลงกันทีหลังนะครับ มีมัดจำนิดนึงนะครับในการส่งนะครับเราส่งให้ได้นะครับลูกค้าหลายท่านไม่อยากมัดจำนะครับเราขายจริงนะส่งจริงนะเราการันตีนะครับส่งให้ถึงที่นะครับส่งไม่ถึงเรา ขับกลับพร้อมคืนมัดจำท่านด้วยนะครับเราการันตีนะครับสนใจยังไงนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์ด้านล่างนี้ LINE ID นะครับชัดเจนเนาะ นะครับสนใจยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องราคากันอีกครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ